อ้าว สบายดีพี่น้อง ตอนนี้กำลังเมือบ้านเจ๊หนวดเนาะ
เอาไป กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่าน
สนีเป็นคนขับ
พบพ่อกับซ่องสนีป่าพี่น้อง สนีเป็นคนขับรถแม่น้องกิ้งเป็นคนจับกล้องให้เนาะ เฮาสิเมื่อบ้านเจ๊หนวดพี่น้องเอ้ย ปิด คืน
พี่น้องมาพอเห็นน้องน้องยิ้มแลน
แดดตามทางอยู่พี่น้องเอ้ย
อุ้ยตายเลยน้องน้องขอดจะมาเป็นแนวนี้อันนี้บ่ยอมขึ้นรถขึ้นล่าง
ให้ขึ้นรถก็บ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย
แล่นอย่างเดียวปอดขึ้นเด้อปอดเพิงเด้อ มาแม่มาแม่
<laughs> มาจะได้ไปนอนห้องหมอเด้อเธอ้
วู น้องน้องของน้องขอดสะปัดเป็นแนวนี้น้องยิ้มน้องยิ้ม
อีกรถเด้อ
หลีกรถได้ละ มาขึ้นรถมาขึ้นรถอย่าแล่นอย่าแล่น หยุดหยุดหยุด
มาขึ้นรถนี่มาไว้
มาขึ้นรถมาไว้มาไว้มาไว้
ยิ้มมาขึ้นรถแม่
ไว้ละมาไว้
มา บ่ขึ้น
พี่น้องตอนนี้ก็มาหอดเฮือนเจหนวดเจหนวดไปใส่เนาะมันเอละแน่ค่าบ่อละบ่เนาะ
เจ๊หนวด มาพี่น้องไปนั่งแย่งโถส้วม
ป้า <laughs> บ่ทันที่ใดพี่น้องเอ้ยแย่งแล้ว สนี่เอ้ยเจหนวดไปใส่แล้วเนาะ
น้ำฉันอยากตาย
ป้าว้าวอันนั่นตี
แล้วแล้วละบ่าว
ยัง
พี่น้องมาไปเห็นหนังของบอกพี่น้องเอ้ย
ฮะ ไผคุดน่ะ
สปนแนวนี้อันนี้
ดำ
เอาลงเลิกประทานบ่
อู้ น้องดำพี่น้อง น้องดำคนขยัน
สบายดีทั้งเมืองนอกและเมืองนาภายในประเทศและต่างประเทศมื้อนี้นั้น
หันใจจนบ่ติดแล้ว
สิมาขุด
ให้น้องนั่นละคือ
ห้องน้ำยามค่ำๆ
น้องดำแล้วบ่าวคือเอาเลิกแท้บ่
ป้า น้องดำน้องดำน้องดำ
มันสิเลิกไปซังมันมีแต่แค่
สบายดีบ่าลุง
ป้า
มันเม็ด
น้องเฮาสะผัด
คน
80
ขยัน
ขยัน
หนึ่ง
แท้บ่
มา
น้องดำขึ้นมาได้บ่นี่นะลงไปนี่
ยอมใจยอมใจ
ใส่เสื้อกนี่เด้นี่ดึงขึ้นบางใดนี่ฮะก็ขึ้นมาบางใดนี่
บ่ป้า
เออ คือเลิกไว้แท้มาเห็นมือว่านนี่บ่คือมื้อซื่น
พอแล้ว สะผัดสองคนคุดนี่บ่นี่นะ
ผู้เดียวสองคนกับบักดำนี่แหละ
สอง
สองคนกับน้องดำนี่
แม่น
โอ้ยพี่น้องเบิ่งดูเจหนวดเฮาเมื่อยเห็นแซ่แง่พี่น้องเอ้ย
เมื่อยฉันอยากตายพี่น้องเอ้ย
เมื่อยเห็ดแซ่บแง่ไป
เกิดเป็นคนละสีมาให้คุด
พี่
แล้ว
อันนี้
น้อง
บ่าวแป้งอันนี้มาละพ่อเด้อ
สังเกตเกิ
เลิกแล้ว
บลาว
คนละสี
สีส้มกับสีหยังอันนี้
สีส้มกับสีดำ
โอ้ยตายแหละ
เขาที่เคยปีกับเต็ม
อืมผู้เดียว
สิเอาให้คุ้มมาเรียรอนี่สองคนกับน้องแล้ว
ฮะ
สบายดีพี่น้อง
แล้วก็สิขันห้องเด้ ขันห้อง อันนี้เม็ด80หนึ่งบ่ฮอด2เม็ดซ้ำ
สบายดีพี่น้อง มาเบิ่งน้องดำน้องเนียบออกแม่จะได้ตกลงค่ะ
ก็เลยบ่ค่อย
ป้าน้องยิ้มจะตกแล้วนี่นะออกไหมร้อย
เฮ้ย
มันขึ้นก็
ตกลงไปกระจกอ้าย
จนดึง
มัน
แหล้ว
เสือก
ตก
โอ้ย
จะดึงเสือก
จนดึงเสือกขึ้นค่ะวะ
กระตาใจอยากขาดว่ะเฮาบ่กล้าลงเนาะ คันสิลงไปสอยเฮาบ่กล้าลงน้องดำนี่เก่งเนาะ มันเลิกโพด
เจหนวดเอาลงไปให้ยังกระดากระดอแท้นี่
มันสิลงไปยังหน่อยเดียวหนึ่งได้เม็ด 80
คันว่าพื้นอันเฮ้ยเฮ้ยคันว่าพื้นขี่โต๊ดกับ เป็นศาสตร์หนึ่งยังบ่ได้ <laughs> เจหนวดเห็ดขากอะไรพี่น้องเอ้ย โพดบ่มีไผเลิกซ้ำห้องน้ำเจหนวดดอกเพิ่นบ่เคยได้เพิ่นเอาเลิกกว่าหมู่เลยพี่น้องเอ้ย
เม็ดแปด เม็ด 80หนึ่งเม็ด80
ป้า บ่ได้ดอกเจหนวดบ่ได้ดอก
เฮาจนบ่กล้าลงแล้วคะแนนนี่
มันเลิกไปเจหนวดเอ้ย
มันบ่เลิกมันแหละมันเต็ม บัดใส่น้ำเพิ่น
โอ้ย เขาว่าบ่ต้องเอาเต็ม
บ่ตอน
หยัง
บ่ต้องเอาลายค่ะว่ะ
ถ้าพ่อเฮ็ดโลก
เอาหยังเอาหลายนะ
บ่ต้องเอาเลิกมาแล้วแหละน้ำมันสิออกบ่
มันสิมีออกบ่ออกแบ่ยังคงก่อ
บ่
เว้ยไผสิเอาหยังมาลง
ก็ติด
เออ
น้
เว้าได้2เมตร3เมตรแห่งดี
องดำเฮาก็ขยันขนาดพี่น้องเอ้ยน้องดำนี่ดูเด้อพี่น้องเด้อ
ว่านนี่มาบ่
น้องเฮานี่
ว่านนี่บ่ได้มาเนาะ
บ่
เพิ่นซอยกันอยู่สองคน
ไม่ได้ผักเก่าเขาเฮ็ด
ผักเก่าบ่
อื่นได้เนี่ย
ป้าพี่น้องความเลิก น้องดำคนขยันต้องแปลงบ่ละบ่าว
น้องอึ่งเอิ้นมากับบ่มา
ต้องแปลงแหละ
อยู่เฮือนนั่นสไลด์เพิ่น
ไปจังได
มาหาหลีน้ำเจนู
มานำกัน มาลีน้ำเจนวดนี่แหละมาส่องเบิ่งเจนวด
สบายดีผัดมึงด้วยนั่นน่ะ
ว่าเป็นอะไรค่ะเมิดกะมาส่องเบิ่งเจนวดนะ
สบายดีพี่น้อง
ห่อนจะอยากตายพี่น้องเอ้ยอาบน้ำ
จนอาบน้ำบ่ละบ่าว
แม่น
พ่อสำนี่
เรียน
ก็สิแป้งเอาขอบขางมันแล้วก็พ่อไหม
ไผสิก่อหายก่อเองบ่
เว้ยให้ไปสิก่อเป็น สิมันยกหินยกทรายเล่นขึ้นเล่นลงผู้เดียวนี่บ่เฮ้ย
เด้น้องยอดและ
<laughs>
ว้าวเนาะ
ซอยเนาะน้องยอดพ่อน้องยอดนั่นแหละ
น้องยอดมาซอยกันเด้อน้องยอด
น้องยอดก็มาซอยด้วยน้องยอด
ดินน่ะเห็นได้เอาขึ้นได้สิ
น้องนัดก็ได้แต่มานั่งส่องเบิ่งพี่น้องย่าน
โอ้ยตกแล้วฮะนะเอาไหม
โอ้ออกออก
มันสิไหลลงหาเบิ่ง
พอเลิก
ไหลลง
บ่คนนี้นะคันบ่ใส่เสียงดังขึ้นน่ะเพิ่นบ่ไปพี่น้องคันบ่ใส่เสียงดังใส่น่ะ
เพิ่นดื้อเพิ่นดื้อน้องนิ่มน้องนิ่มพี่น้อง
เฮ็ดคือเฮาย่านคือเฮาหายเพิ่นนี่แหละเพิ่นไปเพิ่น
แม่นเนาะ
มันสิพลาดลงหัน
ลบโลด
น้อง
เพราะว่าเพิ่น
ออก
นิ่ม
ขี้ดื้อแม่น
<laughs> ขี้ดื้อพี่น้อง
โอ้น้องยิ้มเนี่ยมัน
คันนอนห้องหมอกับเพิ่นที่หนึ่ง
คือบอกค่อยๆแน่โอ้ยบอกลงไป
เพิ่นเป็นคนที่หนึ่ง <laughs> ที่หนึ่งของบ้าน
ระดับหมอโลด
ระดับหนึ่ง
อย่าปาจอบหมอ่นะยันหมอเสีย
แม น
ก็บอกหักเอาออก
สิขึ้นแล้วบ่ฮะเห็นได้ขึ้น
ขึ้นแล้วมันคำเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้โอ
เอาตัวนี้แล้วมันสิท้อนอะไรนี่
ยตัวนี้เสียมนี่แล้วสิถอนนะฮาม
เตรียมนั่นก็ไปแขนตาย
คือบ่
ต่อเบิ่งเกือบ
คันตกลงไปผู้
อย่าเฮ็ด
หัวน่ะ บ่ จองเสือกนะว่าอันนี้นะบ่ต้องไปแคนอันนี้นะ จักหมักจกหมักเจ๊กเต็มอยู่หลุมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้น้องดำนี่ น้องดำเมื่อยบ่น้องดำ
จองเพื่อน
ว่ามื้ออื่นนี่ให้มันแล้ว
นั่นใช่เอ้ยเห็นน้ำนะนี่มากินน้ำไหม
แล้ว
เออ
มื้ออื่นนี่แล้วปรับแถวขอบขางมันนี่แหละ
ดำเราเมื่อยเราเห็นแต่เมื่อยพี่น้อง
เพิ่นเมื่อยพี่น้อง แล้วบอกกินข้าวยังมาแรง
เมื่อย ยังทันได้ฮู้นะกินมาม่าอีกแล้ว
กินมาม่าพี่น้อง
กินมาม่า
ทราย
เอ้ย
เวียดตามเคย
นอนเดียวพี่น้องเอ้ย
ใช่นอนเดียว
หาผู้สิมา
เฮ็ดกับข้าวบ่
กินมาม่าตามเคย
เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับน้ำให้ก็บ่มีจักสิหา
มี
เมื่อยเจ้าเนี่ยอันนะ
ไผ
เมื่อยเจ็ดอ่อนเอแหละ
หาไผกะคันหาไผกะเพิ่นให้เขามาเบิ่งเอาเพิ่น ยอมคือกันพี่น้องเอ้ยแม่น้องกิ๊กก็บ่จักลายเว้า
จักมือสิพาเพิ่นไปหาขู่อยู่จักมือ
คัน
โอ้ยจะน่ะตกนะฮะ
ว่าสิมีขู่อยู่บ่มีคิงอยู่บ่
ดำดำตก
อ่า
มันเจือนนะฮะ
น้องดามมันเจือนลงเด้อ
เขาเห็ด แม่
แม่น บรรยากาศตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย ชนี่ก็มากับน้องสาวน้องสนาด
ก็คืออัน
แล้วก็แม่น้องกิ๊กกี้มานำกัน
อ้าวนบอีกรอบ
นบ
มันบ้าแล้วแม่น้องกิ๊กกี้นะเออเด้อ
น้องแม่ น้องกิ๊กกี้เนี่ยแม่น้องกิ๊กกี้นบจักรอบละ3รอบแล้วพี่น้อง
3-4รอบแล้วพี่น้อง
อ่านเวลาเห็นกล่องยามใดนบคูบาทเลยพี่น้อง
คนบ่อยากปานใดพี่น้อง
ยังบ่ทันได้อันนั้นเนาะ
จังว่าอันบ่าวบอยเพิ่นจังว่ามันกระเปิ้งกระเปิ้งคือแม่มันนั่นเพิ่นว่า ว่าแต่น้องกิ๊กกี้พี่น้อง
มันมีสัญญาณบัด เฮ็ดหยังก็ยาก อันนี้สัญญาณเก่ง
ปะกันสิไป
โอ้ย
มาแวะเบิ่งแล้วก็เมื่อเฮากันนะ
ถ่ายสัญญาณ
กราบลาเลยเด้อพี่น้อง กราบลาพี่น้องเลยเด้อ
แล้วก็จากเมื่อแต่ว่า
เอาเฮาว่าซะนี่ว่าค่ำเลยเมื่อเนาะเฮาก็ได้กราบลาพี่น้องตัว
สนีแกล้งเว้าไปจังซั่นแหละพี่น้องเอ้ยแกล้งคนมานำกันเนาะ
ของเว้าบ่เคลียร์ซะนี่
ตกนะ
คันบ่แกล้งก็บ่ได้หัวพี่น้อง
เมื่อยเอ้ยจะน่ะตก
เออมื้ออื่นก็อยู่นี่เลยเนาะ
พอละมาเมื่อนี้นะฮ้อนฮ้อนฮ้อนเจ้าก็ขุดบ่
อืม
อืม
มื้อนี้นั้นไปหา ก็ได้น้อยเดียวก็ไปจน
ก็สิปรับพื้นที่ตัวนี้ก็แล้ว
เพลจน
อื
สิเป็นตอนบ่ายนั่นแหละ
บ่าย ก็เลยบ่ฮอดบ่ได้ไปใส่
ม
จนนั้นก็ไปตกกะ
มื้อนี้ไปแต่เช้า
เอา
อืม
บอยก็ทำ
อย่าพาตกเด้อมันยังเด็ด
อาสิโตกะเลย
ไปเอาก่อนก็เอาโหลดหมูยังไม่เอา
โอ้ยจุ่มเอาหรือบ่แห้ง
เอาก็เอาโหลดน้องดำเอาก่อนหมูโหลด
บ่อัน หน้าเพิ่นเป็นหล่องน้ำนะมีพายมีพงมีพายเนี่ยค่ะพอเอาอยู่เนาะ คันแบบว่าหน้าคือหน้าเฮานี่หน้าโคกนั่นนี่
ยัง
บ่ต้องไปเอาดอก ต้องตกน้ำลังหม้อ คันสั่นเลยโอ้ย สิไปดำอยู่ในไซเนาะพี่น้อง
แล้วแต่
ปะปะ
มาค่ำโหแต่กลางวันคือบ่มา
ไปแล้วกันคือเก่า
บ่ไปกับเมื่อ เราบ่อยู่
ว่าสิไปไส
แม่นพี่น้อง บรรยากาศเฮือนของเจนหนวดพี่น้องเอ้ย ตอนเย็นๆโอ้ยน่าอยู่น่าอยู่พี่น้องเอ้ย คันตอนเย็นน่ะมันสิบ่แดดบ่ฮ้อน น้ำตาลเอามาให้ยัง มาบ่ายเขา
โอ้ยน้ำตาลกินน้ำตาลนี่เบิดมื้อน่ะ
เออ เออ พี่น้อง
ไปกับไป
พี่น้อง
ปะปะ มื้อนี้ก็เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีแหน่เด้อสบายดีพี่น้อง
บ๊ายบายพี่น้อง